ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอา หลวงปู่ทวด พิมพ์กรรมการ ปีสองห้าสองสี่เนื้อว่านนะครับ เป็น พระจากแดนใต้นะครับ คือวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ ตัวประวัติในการจัดสร้างตัว เนื้อว่านนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นรุ่นที่สาม ของทางวัดช้างให้นะครับ ดำเนินการจัดสร้างโดยท่านพระครูอนุกูลปริย ยันติกิจนะครับ ก่อนที่จะเสนอรายละเอียดนะครับ ผมสามผมขออนุญาตเอาเนื้อหาจาก ที่มีกันทั่วไปมา ให้ชมกันนะครับ ตัว องค์พระในปี สองห้าสองสอง นะครับ ได้มีการจัดสร้างและปลูกเสกหลวงปู่ทวด ขึ้นนะครับ โดยมีการออกมา จำหน่ายให้เช่าในระยะปี สองห้าสองสี่ แล้วก็มีการทำกล่อง บรรจุพระในปี สองห้าสองสี่ ด้วยนะครับ โดย ในปี สองสี่ มีทั้ง ทำเป็นเนื้อว่านกับเนื้อโลหะนะครับ ส่วนวันนี้เราจะเอามาให้ดูจะเป็นตัวเนื้อว่าน ซึ่งจะเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ โดยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยครับ ในพิมพ์กรรมการ ตามที่เขากล่าวกันว่าใน พิมพ์นี้จะมีเพียง สองพัน องค์นะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยจากที่ผมได้ ได้ยินจากพี่ๆและน้าๆมาก็คือได้มีการจัด พิมพ์ในพิมพ์นี้มีจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง องค์นะครับ แล้วก็ มีจำนวน ที่พิมพ์ออกมาแล้วชัดแล้วก็สวยเพียงประมาณ สองพัน องค์ ส่วนที่เหลือก็จะมีลักษณะ เนื้อที่แตกหักบ้าง มีการซ่อมชำรุดชำ มีเอ่อเนื้อเนื้อหาที่มันไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ ก็ ทางวัดก็เอานำมาออกมาจำหน่ายในสมัยนั้นเพียงองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ซึ่งในพิมพ์เนื้อว่านนะครับ จะมีส่วนผสมว่านและผงที่เหลือจากการจัดสร้างในรุ่นปีสองห้าสองสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ จำนวนหนึ่งลังใหญ่ แล้วก็ดินกากยายักษ์นะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมในการ ทำพระเนื้อว่าน ซึ่งใน ในจำนวนนี้จะมีเพียงสี่พิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์กรรมการ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์พระรอดนะครับ ตัวพิมพ์กรรมการเนี่ยครับ ตามหลักก็คือมีการจัดสร้างที่มีการกล่าวอ้างกันก็คือจะมีจำนวน สองพัน องค์นะครับ ส่วนพิมพ์พระรอดจะมีหลักพันองค์นะครับ ส่วนพิมพ์ใหญ่และพิมพ์กลางรวมกันหลักแสนองค์นะฮะ โดยใน การปลุกเสกในณครั้งนั้นจะมีคณาจารย์ที่เข้าร่วมในพิธีปลุกพุทธาภิเษกนะครับ คือ หนึ่ง หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงพัทลุงนะครับ สอง หลวงพ่อวัดคลองท่อมพัทลุง สาม หลวงพ่อสอนวัด ปิยารามจังหวัดปัตตานีนะครับ ลำดับที่สี่ก็มีหลวงพ่อวัดโคกมั่นปัตตานี ห้า หลวงพ่อวัดทุ่งคา ยะหลี่ปัตตานีนะยะหลิงนะฮะ หก พระครูสาธรพัฒนากิจ วัดเสด็จปทุมธานี เจ็ด ท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีนะครับ โดยมีหลวงพ่อดำวัด ตุยงปัตตานีจุดเทียนชัย ท่านเจ้าคุณวัดนาประดู่ปัตตานีนะครับ ดับเทียนชัย จากประวัตินะครับในระยะแรกได้นำออกมาให้เช่าไม่ค่อยมีใครสนใจมากนักนะครับ ก็มีการจำหน่ายพระมาใกล้ๆปีสองห้าสามสี่เรื่อยมานะครับ พระก็เริ่มหมดจากวัดแล้วแล้วก็หายากขึ้น ราคาก็ สูงขึ้นเรื่อยๆ มีผู้นิยม แล้วนำไปใช้มีพุทธคุณ ทาง ในการ ห้อย แล้วก็ปกปักรักษานะครับ ก็จะมีผู้ที่ ได้นำไปใช้แล้วก็เกิดพุทธคุณต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ในปีสอง สองห้าสามห้านะฮะวัดพระที่จำหน่ายในวัดก็หมดไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นพระก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะขึ้นมาอย่างรวดเร็วในปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ โดยพระ พิมพ์ที่วันนี้เอามาให้ชมกันก็จะเป็นพระ หลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาขององค์ นะครับ ซึ่งจะมีหลายๆท่านนะครับ ไม่สามารถที่จะ พิเคราะห์พิจารณาจาก เนื้อหาต่างๆได้นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูรอบๆ แล้วก็เอาไว้ศึกษากันนะครับว่า ลักษณะเนื้อหาของ หลวงปู่ทวดนะครับ มีลักษณะที่ให้ ชมกันแล้วก็ศึกษากันนะครับ โดยดูรอบๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผมจะมาชี้จุด จุดมาร์ค ของทาง พิมพ์กรรมการที่ ได้มาดูกันนะครับ ก็จริงๆแล้วสามารถ ที่จะวัดขนาดได้นะครับ แต่ว่า ผมจำขนาดที่แน่นอนไม่ได้เพราะว่า ปกติแล้วมีหลายๆองค์เหมือนกันขนาดของพระเนี่ยค่อนข้างจะเกิดจากบล็อกบล็อกยางขนาดใกล้เคียงกันนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาไม้มาจิ้มให้ ชมกันนะครับ เพราะว่า จะได้เข้าใจว่าจุดมาร์กแต่ละจุด เกิดจากจุดตายที่สามารถสังเกตได้นะครับ จากขนาดนี้ผมวัด ใช้ไม้ ซึ่งวัดเป็นเซนดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้เป็นไม้สเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ องค์ความสูงเนี่ยเราวัดได้อยู่ สามสิบสามมิลนะครับ ส่วนฐาน จะอยู่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวลักษณะขององค์องค์นี้จะมีความพิเศษ กว่าองค์อื่นๆที่ ผมได้สะสมมาคือมีเนื้อว่านและมีความแห้งของเนื้อว่านครับ แต่ว่า ตัวองค์ไม่มีแตกลานนะครับ องค์นี้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะชอบ เจ้าของเก็บค่อนข้างจะแห้งแล้วก็มีเนื้อว่านขึ้น ผุดทั้งองค์เลยนะครับ แล้วเราสังเกตได้ได้ถ้าเอาไป ถ่ายรูปสวยๆหรือถ่ายไมโคร ผมว่าเนื้อหาขององค์ก็ค่อนข้างจะมี เนื้อหาให้ ได้ศึกษากันนะครับ เราลองมาพิจารณานะครับ ตัวเนื้อหาขององค์เนี่ย จากจุดแรกๆหลายๆท่านก็จะพิเคราะห์ได้ แล้วนะครับว่า จุดมาร์คที่เราสามารถสังเกตได้ ง่ายๆนะครับ ก็คือฐานบัวจุดแรกนะครับ คือจุดนี้ จุดนี้จะมีบอลนะครับ ซึ่งมันเกิดจากบล็อก หลายๆองค์ซึ่งเป็นพระ ก็จะมี จุดบอลตัวจุดตรงฐานบัวตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ ในการสังเกต ซึ่งก็ไม่ได้มาร์กตายตัวว่าทุกองค์ต้องมีนะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้วจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีบัวตรงนี้เล็กๆนะครับ ใน จุดที่สังเกตได้ ส่วนจุดบอลอีกจุดหนึ่งคือตรงข้างหูด้านขวาของพระองค์ท่านนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีมีมีบอลนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีบอล ที่ ตรงข้างหูนะครับ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับ หู บางคนบางบางองค์ก็จะมีหูที่มีลักษณะมีบอลเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้ไม่มีนะครับ และจุดอีกจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะมีก็คือมีบอลด้านตาด้าน ซ้ายของพระองค์ท่านนะครับก็สังเกตง่ายๆก็จะมีบอล ที่ออกมาเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุด mark อีกตัวอีกองค์อีกจุดหนึ่งที่ไว้สามารถดูได้ แล้วก็ mark เส้นอีกส่วนใหญ่ที่ เซียนก็จะนิยมกันก็คือด้านซุ้มด้าน ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะบางกว่าด้านซ้ายมือนะครับสังเกตดีๆนะเห็นไหม ด้านซ้ายจะค่อนข้างจะ หนากว่าด้านขวาก็จะมีซุ้ม มีเนื้อหาจากซุ้มตรงนี้บางกว่านะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็เนื้อหาขององค์ตรงนี้ก็จะตรงนี้จะมีบอลด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ดูคร่าวๆได้นะครับพวกตัวบอลเนี่ยหลายๆตัวเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดติดกับจำนวนบอลหรือ ตัวบอลที่อยู่ตรงจุดนะครับเพราะว่าบางองค์เนี่ย จะไม่สามารถที่จะเทียบได้เลยนะครับหรือไม่มีด้วยซ้ำ อีกจุดหนึ่งก็คือ ที่ส่วนใหญ่แล้วจะดูกันง่ายๆก็คือ ตรง ขานะครับด้านฝั่งซ้ายซึ่งขัดสมาธิตรงนี้ถ้าเราใช้กล้องซูมดีๆนะครับ บางองค์จะเห็นเป็นเนื้อเส้นแปลงนะครับ รวมถึงบัวซึ่งอยู่แถวบนเนี่ยครับ จะเป็นเส้นที่ค่อนข้างทุกองค์จะใกล้ๆกันนะครับแต่องค์เนี่ย เนื้อหาต้องบอกไว้เลยว่าดีมากนะครับแล้วก็ มีว่านขึ้นทั้งองค์แล้วก็มีว่านแห้ง ทั้งว่านที่ กำลังขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ว่านที่แห้งไปนะครับ ผมว่าองค์นี้เป็นองค์ที่ค่อนข้างจะสวยงามมากในพูดถึงเนื้อหา เอาไว้ศึกษานะครับแต่ว่าผมจับไปเนี่ยผมก็เสียไปเพราะมัน องค์ค่อนข้างจะแห้งมากเลยนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะแล้วส่วนหน้าผากนะครับ บางคนก็ดูจากหน้าผากตรงด้านหน้าผากของท่านจะมีอยู่สอง นะครับหรือสามเส้นนะฮะ แต่เราดูด้วยตาเนี่ยจะเห็นตอนแรกอาจจะเห็นสองอย่างแต่ว่าถ้าส่องดีๆจะเห็นสามนะครับ ส่วนใหญ่แล้วด้านขวาเนี่ยตตวัดขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะดูดีๆนะครับเขาจะออกตวัดขึ้น เนี่ยฮะเนื้อหาเห็นไหมฮะ ดูจากหลายๆมุมแล้วเนื้อหาจะมี นะครับ เห็นไหมครับ แล้วส่วนบัวล่างนะครับก็จะมีลักษณะแรงกดของซุ้มนะครับ ตรงนี้ คือเราสามารถเห็น รอยซุ้มที่เกิดจากแม่แม่พิมพ์ของบล็อกนะครับก็จะมี ลักษณะร่องที่ให้เห็นกันนะครับ ระยะของฐานบัวนะครับ บางองค์ก็โค้งมากบางองค์ก็โค้งไม่มากนะครับแต่จุด ลักษณะจำพิมพ์แบบนี้ไว้นะครับจะโค้งพอดีพอดี ไม่โค้งมากซะทีเดียว นะครับ เห็นไหมฮะ แต่ละจุดอื่นๆนะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่า เนื้อหาแต่ละองค์ จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าส่วนเนื้อหา หลักๆแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ ดูทั้งดูถึงจีวรต่างๆนะครับก็จะมีความคม มีความละเอียดต่างๆนะครับ รวมถึงไหปลาร้าของท่านนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเส้นเหมือนกระดูกไหปลาร้าซึ่ง ค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับใน ในพระองค์นี้และพระองค์นี้จมูกค่อนข้างจะคมนะครับ เป็นจมูกเดิม สังเกตได้นะครับไม่มีการซ่อมบำรุงมา บางองค์ก็เกิดจากการกด ในพิมพ์นะครับ ก็จมูกก็อาจจะโดนกล่องมาบ้างก็จะ เลยมีลักษณะที่จมูกแบนนะครับหรือหายไป แล้วก็จะมีมือตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจาก กล่องกดทับนะครับก็บางองค์เนื้อสังเกตได้ว่าจะมีลักษณะที่ถูกกดทับแล้วแบนนะครับ นะฮะเห็นไหมครับเนื้อหาค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ เราดูจากรอบๆแล้ว เห็นไหมฮะ ก็ขออนุญาตเป็นวิทยาทานที่ให้เพื่อนๆมาศึกษากันนะครับ เพราะองค์นี้ผมได้ นำออกมาให้ ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ นำไปสักการะต่อนะครับเพราะว่า เอ่อผมตอนนี้มีสะสมค่อนข้างมีจำนวนอยู่จำนวนหนึ่งก็เลย นำออกมาจำหน่ายมาแบ่งให้ ผู้ที่ สนใจนะครับ ซึ่งองค์นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเจ้าของมาชมนะครับแต่ว่าถ้า ออกไม่ออก อีกทีเดี๋ยวจะผมจะมาแจ้งนะครับ เพราะว่าจะปล่อยไปก็เสียดายก็เลยเอามาให้ดูก่อนเนื้อหาขององค์เพื่อจะเก็บเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เราบางองค์ก็เป็นเส้นแปลงรอยตรงนะครับบางองค์เป็นเส้นขวางซึ่งเนื้อหาของ องค์ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดตายตัวได้ว่าเป็นลักษณะเนื้อแบบไหนแต่ให้เราจำ เนื้อจำพิมพ์ให้ได้นะครับ ซึ่งใน พิมพ์กรรมการจะไม่มีการใส่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อยังไงเป็น เป็นเกล็ดของเนื้อโลหะอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งในพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระรอดเนี่ย เนื้อหาของขององค์เขาจะใส่เป็นเกล็ด ถ้าเราสังเกตได้ก็จะมีลักษณะเกล็ดเหมือนเกล็ดเงินเกล็ดทองนะครับ แต่ในพิมพ์กรรมการจะไม่มีเนื้อหาแบบนั้นเลยนะครับ แล้วบางองค์ก็จะมีเส้นใยบ้างไม่มีเส้นใยบ้างตรงนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง นำไปเป็นส่วนวิเคราะห์นะครับเพราะว่าบางองค์ท่านก็ไม่มี นะฮะเห็นไหมครับ องค์จริงๆค่อนข้างจะสวยมากมีเส้น ต่างๆที่ชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็ใครมีจิตศรัทธา นำไปเช่าหรือมีอยู่แล้วนะครับก็นำมาพิจารณาตามรูป ที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ เนื้อพระจริงๆส่วนใหญ่แล้วจะบางนะครับหนาๆเนี่ยจะค่อนข้างจะหายากนะครับ จะมีน้อยมากในเนื้อหาของพระองค์ท่านที่จะหนา องค์นี้จะมีความ หนาอยู่ประมาณ สักเดี๋ยวผมขอวัดก่อน ตัวตัวฐานก็อยู่ประมาณสักสามมิลนะครับ หนาอยู่ประมาณสามมิล แล้วก็ซุ้มเนี่ยนะก็จะสม่ำเสมอมีความโค้งที่สม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะจีวรต่างๆขัดสมาธิได้ทรงแล้วก็มือนะครับ ที่นำมาขัดสมาธิกันกับมามือมาไขว้กันก็จะเป็นลักษณะออกแนวก้ามปูนะครับ ตรงไหนก็ สามารถ ชี้แจงกันได้พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นเซียนแต่นำมาให้ท่านเพื่อนๆได้ศึกษา เป็นวิทยาทานให้กับ คนรุ่นหลังนะครับได้ดูได้วิเคราะห์เพราะว่า หลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการปีสองห้าสองสี่เนื้อว่านนะครับ ผมก็เข้าใจว่าได้ผ่านมือหลายๆท่าน มาแล้วผมก็อยากจะให้เป็นวิทยาทานต่อๆไปกับคนรุ่นหลัง เพราะว่าพระจะค่อนข้างจะหายากขึ้นทุกๆวันนะครับ ก็จะให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ ได้ติดตามคลิปของผมมา เดี๋ยวผมจะพยายามนำพิมพ์ต่างๆเข้ามาพูดคุยกันมากขึ้นนะครับเพราะว่า หลายๆองค์ซึ่งผมมีเก็บไว้ แต่ว่าไม่ได้นำออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมก็จะ ขออนุญาตมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวสามารถติดตามในคลิปต่อๆไปได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ